ชมอุทยานซึมซับบรรยากาศจนได้เวลาพอสมควร ก็เตรียมเดินทางกลับ บ่ายคล้อยแล้วบริเวณด้านหน้า สังเกตมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างบางตา ที่ลานจอดรถมุมนี้จะเหมาะมากสำหรับนักท่องเที่ยวสายช็อป จะมีของฝากไว้ให้เลือกซื้อเลือกหาติดไม้ติดมือได้พอสมควร หรือแม้กระทั่งร้านเครื่องดื่มนั่งชิลๆก็พอมีเช่นกันครับ ก่อนจากกันไปในตอนนี้ ผมได้ข้อคิดสอนตัวเล็กๆน้อยๆจากการได้อยู่ใกล้และสัมผัสพระพักตร์องค์พระอจนะ นั่นก็คือความอดทนอดกลั้นในปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม ขอให้เรามีสติตั้งมั่นในความดีและความถูกต้อง แล้วประคับประคองกายวาจาใจของเราให้เดินไปบนเส้นทางที่ถูกที่ควร โดยไม่เผลอไผลไหลลงที่ต่ำ ดังนามธรรมความมั่นคงขององค์พระอจนะ ที่พระพักตร์ยิ้มแย้มสงบนิ่งไม่ไหวติง แม้จะผ่านภัยสิ่งกระทบต่างๆ จากภายนอกวันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า แต่องค์พระก็ยังคงงดงามสร้างความรู้สึกสงบ ความสุขใจเสมอแก่ผู้ที่ได้มาสัมผัสพบเห็น เป็นระยะเวลานานนับร้อยปี สำหรับคลิปนี้คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ